ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงชะตาในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 เผลอแป๊บเดียวก็ กลางปีเข้าไปแล้ว ชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นบอกก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามดูดวงดีไบรท์ทีวีนะครับแล้วก็ทุกโซเชียลของซินแสหมิงกดติดตามเอาไว้ก่อนเลยนะครับจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใคร อยากจะดวงดีอยากจะมี guideline มีพิมพ์เขียวแผนที่ชีวิตต้อง ดูดวงดีนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนคุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนดาวพุธสลับเข้าสลับออกในตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็ร่วมอยู่กับดาวพฤหัสร่วมอยู่กับดาวอาทิตย์ก่อนที่อาทิตย์จะย้ายในช่วงประมาณกลางๆเดือนกรกฎาคมแล้วมีดาวศุกร์เข้ามาสมทบด้วยดาวเกตก็เข้าไปสมทบด้วย ถ้าจะบอกแบบนี้คงไม่ผิดนักว่าชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนแห่งความสำเร็จและโชคดีในเรื่องของการเงิน แม้คุณจะเหนื่อยนะครับมีภาระหน้าที่หลายอย่างเช่นมีงานหลักมีสิ่งที่ทำอยู่แล้วประจำเป็นรูทีนแล้วมีโอกาสจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆโดยที่ตัวคุณเองก็ไม่คาดคิด เป็นการเริ่มต้นที่ทำให้จังหวะชีวิตของคุณมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จช่วงต้นเดือนอาจต้องระวังในเรื่องของการเงินอยู่บ้างเช่น F ของเยอะ F จนโอ้โหเดี๋ยวมาส่งหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวมาส่งหน้าบ้านแล้วเงินหมดไปกับการ F ของ แต่ดวงการเงินในภาพรวมๆทั้งเดือนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเปิดตัวแล้วนะครับกับน้ำหอมดวงดีนะครับความสำเร็จของคนเราเริ่มที่ตัวเราเองผสานกับความเฮงที่มาจากดวงดาวนะครับสีเขียวเหนี่ยวซับนะครับน้ำหอมดวงดีแล้วก็แพคเกจจิ้งจะเป็นสีม่วงบวกกับสีเขียวนะครับเป็นสีของดาวเสาร์และดาวพุธกลิ่นหอมนะครับรูปรสสัมผัสกลิ่นเสียงเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จที่จะนำพาสิ่งที่ดีมาให้เราได้อย่างง่ายดาย คุณจะหามีหาได้รับทรัพย์อยู่ตลอดเวลา แล้วก็งานจะเยอะเป็นเดือนที่เหนื่อยมากของชาวลัคนาราศีมิถุนแต่เห็นหน้าเห็นหลังไม่ได้เหนื่อยฟรีไม่ได้ทำเปล่าๆไม่ได้ทำแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำแล้วได้ผลดีหรือเป็นการปูทางให้กับเดือนถัดไปจากเดือนกรกฎาคม ด้วยนัยยะสำคัญของการพยากรณ์ตรงนี้ยังบอกได้อีกว่าชาวลัคนาราศี มิถุนในเดือนกรกฎาคมนั้นเมื่อผ่านช่วงประมาณ5วันแรกของเดือนหลังจากนั้นไปการเงินจะราบรื่นแทบจะตลอดทั้งเดือนติดต่ออะไรก็จะได้รับความสำเร็จ อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนที่ผมบอกตรงนี้ดาวมันเข้าตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์คือเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์หลายดวงด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวศุกร์ดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์มีดาวเกตเข้าไปสมทบอีกดวงหนึ่ง ด้วยการเสริมของดาวตรงนี้ซึ่งกันและกันทำให้คุณหยิบจับอะไรมีแต่คนคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลยื่นมือเข้ามาอยากจะช่วยผลักดันคุณในทุกๆรูปแบบทุกๆช่องทาง ชาวลัคนาราศีมิถุนดวงชะตาในเดือนกรกฎาคมนะครับถือได้ว่าเป็นเดือนที่คุณเจรจาพูดจารับทรัพย์แทบจะตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวอย่าลืมใช้โอกาสดีของดวงดาวตรงนี้สร้างความสำเร็จให้กับตัวเองด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุน ครึ่งเดือนแรกหรือว่าประมาณวันที่1ถึงวันที่10กรกฎาคมความรักไม่ค่อยเข้าใจกันคุยกันไปคนละทิศคนละทางแต่ความรักจะกลับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นในช่วงหลังจากวันที่10 11กรกฎาคมไปแล้ว ดูเหมือนว่าช่วงนั้นลงตัวในหลายๆเรื่องใครที่คุยกันไม่เข้าใจก็จะคุยกันเข้าใจยิ่งขึ้นใครที่มีปากเสียงหรือว่ามีแต่เรื่องแต่ราวกันมาก่อนหน้านี้น่าจะหาจุดลงตัวได้แล้วมีความสุขมากๆในช่วงที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วตรงนี้ ท้ายสุดสุดท้ายตรงนี้นะครับขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านโชคดีอย่าลืมนะครับคนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจด้วยนะครับวันนี้ซินแสหมิงลาไปก่อนขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ